สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The People Show ครับ
นี่คือรายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปอัปเดตข่าวสารตลอดรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็พาไปดูสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
พบกันนะครับในทุกเย็นวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปกับเราสองคนผมแจ็คสุพนาลิมนตรีครับ
และดิฉันแตงกวาธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวต่างๆอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการประกาศนัดชุมนุมตามจุดต่างๆจากเดิมเนี่ยตอนแรกเขาจะประกาศนัดรวมตัวกันบริเวณย่านถนนวิภาวดีรังสิตใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือกรมทหารราบที่หนึ่ง
ใช่แต่ว่าล่าสุด
มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์แต่ล่าสุดย้ายไปที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ด
อืม
มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะคะซึ่งอยู่บริเวณถนนพหลโยธิน
ครับ
เรียกกันย่อๆว่าราบสิบเอ็ด
อืม
คุณผู้ชมคะก็เลยต้องประชาสัมพันธ์เน้นย้ำกันหน่อยค่ะ มีหลากหลายเส้นทางที่ต้องหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับวันนี้เพื่อความสะดวก ได้แก่บริเวณถนนพหลโยธินขาเข้าช่วงวงเวียน วงเวียนบางเขนถึงถนนพลาสินนะคะ มีถนนรามอินทราขาเข้าช่วงพื้นราบสนามกอล์ฟถึงวงเวียนบางเขนวงเวียนบางเขนช่วงพื้นราบแล้วก็อุโมงค์วงเวียนบางเขนช่วงขาเข้าด้วยทั้งสี่เส้นทางเป็นเส้นทางที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ
ส่วนประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในช่วงที่สองช่วงที่สองของรายการนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนมาพูดคุยกันเรื่องของโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่นะครับประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลที่จะมีการจ้างงานพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากช่วงโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่น คนด้วยกันนะครับที่จะมาร่วมขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวนะฮะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะได้มีการพูดคุยกันกับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับช่วงแรกมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า กันหน่อยนะครับหลังจากที่มีข่าวมาตั้งแต่ก่อนเมื่อวานนี้แหละนะฮะมีข่าวแชร์กันมาในโซเชียลมีเดียว่ามีผู้หญิงไทยเนี่ยรายหนึ่งติดโควิด
อืม
สิบเก้า นะฮะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็โอ้โหเป็นประเด็นเป็นข้อถกเถียงกันเยอะมากว่าเอ๊ะเข้ามาได้ยังไงนะฮะอยู่ดีๆมีการติดเชื้อในประเทศหรือเปล่านะฮะและที่สำคัญก็คือพอการติดเชื้อแบบนี้เนี่ยจะมีการสัมผัสไปสู่คนอื่นหรือเปล่าซึ่งเมื่อวานทำให้ช่วงเวลาบ่ายๆเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รีบออกมาแถลงข่าวในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็ดรนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคนั่งแถลงร่วมกันค่ะบอกเล่าถึงกรณีการพบการติดเชื้อรายใหม่ซึ่งเป็นผู้หญิงไทยอายุแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้ซึ่งถูกพบในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อาการของเธอเมื่อมาตรวจก็คือมีไข้ถ่ายเหลวปวดศีรษะจมูกไม่ได้กลิ่นเริ่มมีอาการถ่ายเหลวและปวดศีรษะจมูกไม่ได้กลิ่นตั้งแต่เมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาและปัจจุบันรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่หลังจากการสืบสวนโรคค่ะพบว่าผู้ป่วยรายนี้นะคะก็คือเป็นคนเชียงใหม่และอาศัยอยู่ในพื้นเพคือคนเชียงใหม่แต่มีการเดินทางเข้าออกไปปฏิบัติงานในประเทศเมียนมาหลายครั้งหลายครั้งในช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งปกติการเดินทางเข้าออกนอกประเทศตอนนี้เรามีความเข้าใจว่าทุกคนที่กลับเข้ามาประเทศไทยจะต้องเข้ารับการกักตัวเป็นเวลา
ครับ
สิบสี่ วันก่อนที่จะออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติใช่ไหมคะเคสนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเธอเข้าออกไทยเมียนมาหลายครั้งคุณผู้ชมคะแต่ไม่เคยกักตัวเลยหลังจากที่กลับเข้ามาในประเทศไทยแล้วเธอก็มีการเดินทางไปที่สาธารณะตลอดเวลาด้วย
ใช่ อืม
ล่าสุดพอเธอติดเชื้อขึ้นมาก็เลยต้องไปตามว่ามีคนเสี่ยงที่จะติดเชื้อกี่คนปรากฏว่ามีอย่างน้อยๆนะคะถึงสามร้อยยี่สิบหกคนเลยทีเดียวค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะมาไล่ไทม์ไลน์ให้ดูครับว่าทำไมถึงมีคนสัมผัสที่มีความเสี่ยงที่จะสัมผัสกับผู้หญิงคนนี้ถึง สามร้อย กว่าคน
อืม
ย้อนไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันที่เธอเนี่ยเดินทางเข้ามาในประเทศ ช่วงเวลาประมาณตีห้าเข้ามาทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เข้ามาปุ๊บก็นั่งรถตู้โดยสารแม่สายเข้าไปยังอำเภอตัวเมืองของจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
จากนั้นก็นั่งรถบัสนะครับ ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนั่งรถบัสจากเชียงรายไปเชียงใหม่พอช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายสามเนี่ยพอถึงเชียงใหม่แล้วก็เรียก Grab Car จากตัวเมืองเชียงใหม่ไปที่คอนโด ช่วงค่ำเนี่ยยังมีการไปใช้บริการสถานบันเทิงย่านสัน ย่านสันติธรรมด้วยนะครับ ไปกับเพื่อนมีการเรียกว่าไปสังสรรค์แหละฮะไปปาตงปาร์ตี้มีการสูบบุหรี่มีการดื่มด้วยกันนะฮะแล้วก็เรียกว่าอยู่ในสถานบันเทิง
อ่า
ซึ่งปกติสถานบันเทิงต้องบอกว่าสภาพต่างๆเนี่ยมันเอื้อต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคพอสมควรนะฮะ
ค่ะจากนั้นอีกหนึ่งวันต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะเธอเข้าพักที่คอนโดของเพื่อนคือเป็นช่วงเวลาตีสองนั่นแหละต่อเนื่องจากที่พี่แจ็คเล่าเมื่อสักครู่คือตอนช่วงค่ำๆเนี่ยไปสถานบันเทิงย่านสันติธรรม
อืม ครับ
ยังไม่พอค่ะตอนดึกก็กลับมาดื่มต่อที่ห้องคือช่วงตีสองก็เข้าวันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะอันนี้เป็นการดื่มต่อที่ห้องหลังจากนั้นเวลาเที่ยงตรงกลับคอนโดตัวเองด้วยบริการแกร็บคาร์ประมาณบ่ายสามครึ่งไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใกล้กับที่พักค่ะแล้วก็มีการเข้าไปทานอาหารไปชมภาพยนตร์ไปซื้อของเหมือนกับเวลาที่คนเราไปห้างสรรพสินค้าตามปกตินะคะ
ครับ
เธอยืนยันว่าตลอดเวลาเธอสวมหน้ากากอนามัยแต่ก็อาจจะมีบางช่วงบ้างแหละคนเราที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยค่ะ
อ่ะพอพักหลังจาก ยี่สิบห้า ไป ยี่สิบหก เนี่ยเข้าใจว่าจะเริ่มมีอาการป่วยแล้ว ก็เลยเรียกรถเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ผลการซักประวัติก็พบว่ามีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นถ่ายเหลว ไม่มีไข้ ไปส่งผลตรวจเชื้อพบเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในคืนวันนั้นเลยนะครับ ก็มีการส่งไปตรวจหาเชื้อซ้ำอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ยืนยันครับว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังจากได้รับว่าได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จริงๆนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสอบสวนโรคนะ แล้วก็อย่างที่เราทำลายให้ฟังสักครู่นี้ พบว่ามีคนที่สัมผัสเสี่ยงนะฮะ ก็คือมีคนที่อาจจะอยู่ใกล้ชิด
ค่ะ
มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า จากผู้หญิงคนนี้เนี่ย สามร้อย กว่าคนด้วยกัน เสี่ยงสูงเนี่ย หนึ่งร้อยห้า คน อยู่ในชุมนุม อยู่ในที่ชุมนุมชนเนี่ย หกสิบห้า ราย ไม่ว่าจะเป็นคอนโดของผู้ป่วย คอนโดของเพื่อน สถานบันเทิง และก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆในยานพาหนะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถบัสนะครับ สี่สิบ ราย เชียงรายเนี่ย สามสิบห้า รายนะครับ มีทั้งรถตู้รถบัสคนขับแกร็บ แล้วก็จะมีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในคอนโดในห้างสรรพสินค้าบุคลากรทางการแพทย์ เก้า ราย และก็ผู้สัมผัสอื่นๆอีก เจ็ดสิบสอง ราย นี่เป็นคนที่มีโอกาสสัมผัส
อืม
โรคจากผู้หญิงคนนี้ทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในไทม์ไลน์มีช่วงชีวิตที่คุณไปคาบเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของที่ผู้หญิงคนนี้เขาไปนะคะท่านรับผิดชอบต่อสังคมนิดนึงเข้าไปขอรับบริการการตรวจได้เลย
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมอย่างยิ่ง ทีนี้คำถามสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าแล้วผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายนี้ กลับเข้าประเทศไทยได้ยังไง โดยที่เธอไม่ผ่านการกักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันทั้งที่ Alternative State Quarantine หรือว่า
อืม
State Quarantine จุดนี้หมายถึงว่าการลักลอบเข้าเมือง หรือว่าการผ่านแดนของเราเนี่ยมีปัญหาแล้วแหละคุณผู้ชมคะ
ครับ
ก็เป็นประเด็นทางการเมืองที่จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มนะคะ เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ผ่านบริเวณจุดผ่านแดนตามปกติแน่นอน
ครับ
ไม่มีการกักตัว เข้าข่ายผิดกฎหมายนะคะ กรณีนี้อาจจะต้องมีการขอให้ดำเนินคดี
ใช่
ทั้งพรบโรคติดต่อและกฎหมายอาญากรณีการลักลอบเข้าเมือง เพราะการติดเชื้อเนี่ยเป็นอันตรายต่อผู้หญิงคนนี้เอง แล้วก็ยังเป็นอันตรายต่อสังคมด้วย เพราะเสี่ยงที่เธอจะเอาเชื้อไปแพร่ อย่างน้อยๆ
ใช่
สามร้อย กว่าคนนะคะ ที่กลายเป็นคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่แต่ต้องมาเสี่ยงติดโควิด
โอ้โห
สิบเก้า แบบไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
คือสามร้อยกว่าคนนี้ที่เขาตามเจอเขาจะรู้ว่าไปสัมผัสกับใครบ้างสามร้อยคนนี้จะถูกเหมือนเรียกตัวไปให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการสอบสวนโรคจะมีการอาจจะมีการกักตัวอาจจะมีการตรวจสุขภาพกันอีกครั้งไปทดสอบกันดูว่าสามร้อยกว่าคนนี้โดยเฉพาะเสี่ยงสูงร้อยกว่าคนเนี่ยมีโอกาสที่จะติดเพิ่มเติมหรือไม่นะฮะถ้ามีเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จะมีการนำแถลงในรายละเอียดอีกครั้งว่าพบใครบ้างแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่านั่นหมายความว่าเราทุกคนมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงอยู่เสมอๆแม้ว่าเราจะไม่พบเรื่องของโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า สิบเก้า โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยของเราแล้วก็ตามแต่เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเคสของการลักลอบเข้าเมืองนี่เป็นรายที่สามารถพบเจอตรวจพบแล้วเห็นหลักฐานในเชิงประจักษ์แต่ยังมีอีกจำนวนไม่น้อยที่ลักลอบเข้าเมืองเข้ามาทำงานในพื้นที่ต่างๆแล้วการลักลอบเข้าเมืองโดยที่ไม่ได้ผ่านการกักตัวไม่ได้ผ่านการกักกันโรคไม่ได้ผ่านการตรวจโรคคนเหล่านี้มีโอกาสที่จะนำเชื้อจากภายนอกเข้ามาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเองเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเราทุกคนยังคงต้องไม่ประมาทการ์ดอย่าตกยังคงจำเป็นต้องสวมเรื่องของหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างล้างมือทุกครั้งเท่าที่ทำได้เพื่อเป็นเครื่องป้องกันตัวเราเองไม่ให้ไปสัมผัสกับโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นำเชื้อที่มาสัมผัสกับตัวเราแล้วก็ไปสัมผัสกับคนอื่นต่อๆไปด้วย
ค่ะเอาละเรื่องของคดีความเรื่องของการสอบสวนโรคก็คงต้องว่ากันไปนะคะทีนี้ในประเด็นที่ทางกอรมนค่ะเขาก็ได้บูรณาการหน่วยงานความมั่นคงเพื่อสกัดกั้นการนำเชื้อเข้าจากต่างประเทศมีการทำงานแบบเข้มข้นมากขึ้นนะคะเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายซึ่งอาจจะสุ่มเสี่ยงเป็นการนำพาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กลับมาแพร่ระบาดในประเทศไทยได้รวมถึงให้ดำเนินการตรวจสอบสถานประกอบการที่มีการใช้งานแรงงานต่างด้าวอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกอรมนกล่าวว่าได้กำชับสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจในมาตรการผ่อนคลายต่างๆที่กำลังดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมาตรการผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยได้ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดที่มีความพร้อม โดยมีกอรมนภาคและกอรมนจังหวัด เป็นกลไกสำคัญในระดับพื้นที่ที่ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับประชาชน สร้างการรับรู้ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบถึงแนวทางการปฏิบัติและการบริหารสถานการณ์ ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชน ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ภายใต้มาตรการด้านการสาธารณสุขและการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ส่วนหนึ่งที่ทำให้การป้องกันโควิด สิบเก้า ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะ ภาครัฐทำอย่างไรก็สำเร็จไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคประชาชน คุณผู้ชมเองนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีถึงวันนี้ เป็นที่ยอมรับระดับนานาชาติ
ครับ
เราสามารถที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจได้ระดับหนึ่งแล้ว
ใช่
ตรงนี้แหละค่ะก็ต้องขอความร่วมมือกันต่อไปนะคะ ว่ากาดอย่าตกอย่าเพิ่งประมาท เจอกรณีใดๆก็ขอให้มีสติแล้วก็รับฟังข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากทางหน่วยงานราชการค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมเองสามารถร่วมกันเป็นหูเป็นตานะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดชายแดนก็ตามหรือว่าจังหวัดที่อยู่ภายในไม่มีอาณาเขตแต่พบการลักลอบเข้าเมืองการใช้แรงงานต่างด้าวที่อาจจะผิดกฎหมายไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบโรคสามารถที่จะโทรศัพท์มาแจ้งที่สายด่วนของกอรมนได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสามเจ็ดสี่นะครับแจ้งเหตุความมั่นคงได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะได้เป็นอีกเป็นหูเป็นตาในการป้องกันเรื่องของโควิด สิบเก้า ไม่ให้กลับมาระบาดในประเทศไทยกันอีกครั้งนะครับ